มันออกจากหู
นั่นไหน
ว่าเสามาอยู่กูว่าใครควงกระถอดเลยกูเสาปลักอารินมาอยู่งานนั่นกูแลนไปเบิ่งแล้ว
โอ้ยอย่าปลักไงโจกระจอดบุญ
ไอ้มุตตะโกนเลยมานั่งความบุญ
นั่นไหนพี่ทินเขาเบรก
ไอ้ว่าตัวลุกเดือดร้อนว่ะไม่แน่ว่ะ
เลยไปสายไฟนี่วะจักว่าสองว่านี่นะผมมีเนี่ยว่าเสียดน่ะไปมอไซค์
กำลังกำลังไอ้ทินนะตัวไอ้ที่สำคัญเมื่อกี้กับก้าไอ้เนี่ยก้อนหุ่นนี่
อืม
ลืมบอกรถเวฟกูน่ะ
ไปใหม่
ไปไปเอา
เอาหยัง
ใส่ไฟ
ใส่ไฟอยู่ใส่
ทูถาม
เวบอกรัดลุงละอะไรโอจัดลุงเวฟคันสีฟ้าน่ะบอกลุงละ
ไป ไอ้ตะวีบ่นะ
กี่ไปเร็ว
ไปในอู้กูแลนกูแลนแต่อันบูนี่เนี่ยจักเทือแล้ว
เล่นจังได้อยู่ขี่รถยี่
เออ รถพาแลนกูว่าเสามากูมีใครควงถอด
เอาเบียร์มากินมันเด้อบอกเขาน่ะ
อยู่ใส่อีก
งานเลยเนาะ
สุดิ้งสุดิ้งยักษ์แสงกอบก้าสุดิ้ง
นี่นะไปจอมเอียน
เสือเจ็ดเจ็ดน้องต้อยเซ่กันแน่บอรันนาเลย
สายไฟผมมี
กี่กี่
รถอยู่ไสรถอยู่เฮือนอยู่บ่
เออรถหนาเฮือนนะ
ไปดอเลยครับ
ไปเอโกเปวี
อ๋อ
ตอง
ขึ้น
กี่มวย
ลงมาเอาขึ้นไปใส่
กินลงไปเอาอันนั้น
มันโดดลง
โอเคโอเคมันเตะมั้งโอเค
ตัวไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่เล็กด้วยเงี้ย
ไอ้กีดาพระเอกเอ็มวีนี่นะเราพระเอกเอ็มวีเลย
นี่คือไอ้ที่ชิมร้อยฮะกันใคร
ยืย
อยู่ใน
มองแอกวัวถูกกระบื้นให้
แต่นะคุณอยู่ในร้อย
มันยกโซ่อย่างเดียวเลยพวกนี้ตื้นกำลา
ในเอกสารจะเล็กอะเด้เอกสารนู่นแล้วเอกสาร